อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเมื่อวานนี้ผมให้เด่นวิ่ง ล่าง สูตรหนึ่งสูตรสอง ไปแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับผมมานะครับ ทำตาเลขเด่น <coughs> วิ่งบน ให้สมาชิกได้รับชมกันต่อนะหลังจากที่เมื่อวานนี้ ให้วิ่งล่างไปแล้ว นะ วันนี้วิ่งล่างชนไปที่เลขเจ็ดนะครับวันนี้วิ่งบนชนอีกฮะ ชนกันแค่ตัวเดียวส่วนจะชนกันตัวไหน นะครับก็ดูให้มันจบก็แล้วกันนะครับ พร้อมวิธีคิดวิธีทำช่วงท้ายๆให้ด้วยนะครับ สองสูตรนะครับ คลิปนี้วิ่งบนสูตร A ก็คือสูตรหนึ่งแล้วก็สูตร B สูตรสอง ย้อนสูตรได้ดูหกงวดเดี๋ยวผมจะเทียบชนให้ดูแบบนี้ฮะ ชนกันฮะงวดที่แต่งวดที่ผ่านมาไม่ชนออกเก้าสี่เลย นะครับงวดนี้ชนกันอีกส่วนจะชนกันตัวไหนดูเด้อดูดีๆเด้อสมาชิกเด้ออ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยกันแล้วกัน ช่องแอดทอน นักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแอดทอนครับได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปด้วยกันแล้วกันเด้อสมาชิกเด้อฝากช่องด้วยกันแล้วกัน มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อน คำเตือนฮะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง นะครับ <coughs> ผมไม่รู้หรอกครับว่าหวยมันจะออกตัวไหนนะครับ ได้แต่คาดเดาตามสูตรที่ผมทำให้สมาชิกดูนี่แหละ นะว่ามันจะมาตัวนี้อะไรประมาณนี้นะฮะถ้าชอบก็ค่อยตามถ้าไม่ชอบมองผ่านนะครับเอามาดูวิ่งบนนะครับ งวดแรกสูตร A ได้เลขหกครับ <coughs> สูตรที่หนึ่งกันก่อนสูตร A นะครับ ได้เลขหกก็ออกแปดหกสาม หกครับ มาที่ สิบบน ถูกงวดที่หนึ่ง งวดที่สองสูตรได้เลขเก้าครับพอออกสองศูนย์เก้าเก้า มาที่หลักหน่วยบนถูกงวดที่สอง งวดที่สามสูตรได้เลขเจ็ดพนออกเจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดมาที่ร้อยกับ สิบบนถูกเป็นงวดที่สาม งวดต่อมางวดที่สี่ฮะสูตรได้เลขศูนย์ตัวเดียวผลออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ ศูนย์ ก็มาที่หลักสิบกับหลักหน่วยบนนะ ถูกเป็นงวดที่สี่ งวด ต่อมางวดที่ ห้า สูตรได้เลขเจ็ดตัวเดียวผลออกสามเจ็ดเจ็ด เจ็ดก็มาที่สิบหน่วยบนนะถูกเป็นงวดที่ห้าครับถูกงวดที่ห้า งวดต่อมางวดที่หกครับงวดที่ผ่านมา ได้เลขเก้าครับผลออกแปดเก้าสี่นะครับเก้านะครับ มาที่ สิบบนนะครับมาที่สิบบน ถูกเป็นงวดที่ หกครับถูกงวดที่หก งวดที่หกอ่านี่ฮะวิธีทำงวดที่จะถึงนี้ นะครับสูตร A สูตรที่หนึ่งอ่าแคปสูตรไว้เลยใครชอบสูตรนะครับใครชอบคิดชอบคำนวณนะ วิธีทำสูตรที่หนึ่งวิ่งบนตัวเดียว อ่ะ นำหลักแสนหนึ่งครั้งเอ้ยไม่ใช่โทษทีฮะ นำหลักพันหนึ่งไม่น่า โทษที นำหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะมาบวกหลักพันอีกสองครั้ง นะครับมาบวกหน่วยล่างหนึ่งครั้ง บวกร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกสิบสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกร้อยสามตัวหน้า ไอ้สามตัวท้ายครั้งที่ หนึ่งอีกหนึ่งครั้งแล้วก็บวกหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกเจ็ดคงที่โอ้ยทำไมมัน วันนี้พูด <coughs> สมองเบลอๆนะโทษทีนะสมาชิกนะพูดผิดพูดถูกคลิปนี้นะครับ เอาบวกกันดูหนึ่งแปดลงท้ายเลขเก้าเก้าแปด ลงท้ายเลขเจ็ดเจ็ดสี่ลงท้ายเลขหนึ่งหนึ่งห้าลงท้ายเลขหกหกบวกสาม หกบวกสามท้ายเลขเก้าเก้าบวกเจ็ดลงท้ายเลขหกหกบวกหก ลงท้ายเลขสองสองบวกเจ็ดคงที่ลงท้ายเลขเก้าฮะอ่าเก้านะสมาชิกนะเก้าจะมาอีกหรือเปล่าอ่าตามสูตรได้เลขเก้านะครับอ่ะ จัดไปฮะใครชอบเก้า คิดว่าเก้าน่าจะมาอีกเหมือนที่ผมได้บอกไว้นะครับตั้งแต่หลังปีใหม่มานะครับ เลขเก้ากับเจ็ดที่สลับกันมาเห็นไหมฮะสมาชิกนะตั้งงวดที่ออกที่สองศูนย์เก้าเก้า อันนี้มางวดที่สองมาเจ็ดตั้งเจ็ดตั้งเก้างวดที่สามมาเจ็ด งวดที่สี่มาเจ็ดอีกงวดที่ผ่านมามาเก้างวดนี้มาเก้าอีกครับ <laughs> ไม่บนก็ล่างนะสมาชิกนะ นะครับไม่บนก็ล่างหลังปีใหม่ปีนี้เก้ากับเจ็ดเดินดีจริงๆนะครับ ครับ ให้สังเกตดูดีๆกันแล้วกันนะสมาชิกนะอ่ารอลุ้นกันจะมีเลขเก้าหรือเปล่างวดประจำวันที่ สิบหก ทับสามทับหกแปดรอลุ้นกันนะครับเก้านะครับ เอามาต่อกันกับสูตรที่สองนะครับวิ่งบนตัวเดียวสูตร B สูตรที่สองในคลิปนี้ ครับงวดแรกสูตรได้เลขหก หกมาที่หลักสิบ ถูกเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สองสูตรได้เลขเก้าออกสองศูนย์เก้าครับเก้า มาที่หลักหน่วย ถูกเป็นงวดที่สอง งวดที่สามสูตรได้เลขเจ็ดครับ เจ็ดมาที่ร้อยกับสิบ ถูกเป็นงวดที่สาม สองสูตรนี้ นะครับสมาชิกอาจจะคิดว่าเอ้ามันได้เลขตัวเดียวกันนี่ แอปมันได้เลขตัวเดียวใช่ฮะ มันได้เลขตัวเดียวกัน นะครับแต่วิธีคิดต่างกันนะครับมาดูงวดที่ผ่านมาเดี๋ยวผมจะเอางวดที่ผ่านมา มาเทียบให้ดูว่ามีมีแค่งวดที่ผ่านมานะครับตัวเลขมันไม่ชนกันนอกนั้นชนกันห้างวดเลยเลขตัวเดียว เทียบชนวิ่งบนสองสูตรนะครับ เอางวดต่อมาสูตรได้เลขศูนย์ผลออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ ศูนย์มาที่สิบ สิบหน่วยบน นะครับ แล้วก็งวดที่ห้าฮะสูตรด้วยเลขเจ็ดฮะผลออกสามเจ็ดเจ็ดนะครับ เจ็ดฮะ มาที่สิบหน่วยบนนะเจ็ดมาที่สิบหน่วยบน ถูกฮะ งวดที่ผ่านมาสูตรได้เลขสี่ผลออกแปดเก้าสี่อ่ะสี่ฮะ มาที่หลักหน่วยบนงวดที่ผ่านมา อ่ะ ถูกฮะ อ่ะงวดที่จะถึงนี้นะสูตรที่สองสูตร B นะครับวิ่งบนตัวเดียวได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันฮะสมาชิกนี่ฮะวิธีทำนี่ฮะ แคปสูตรไว้ อันนี้สูตรที่สองสูตร B นะครับวิธีทำฮะ นำหลักหมื่นหนึ่งครั้งบวกหลักพันสองครั้งบวกสิบล่างหนึ่งครั้ง บวกสิบล่างหนึ่งครั้งแล้วก็บวกเอ้ยไม่ใช่โทษทีฮะ บวกหลักหมื่นหนึ่งครั้งบวกหลักพันสองครั้งบวกสิบล่างหนึ่งครั้งบวกหน่วยล่างสองครั้งบวกร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็บวกร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกสามคงที่เอาบวกกันดูหนึ่งแปดลงท้ายเลขเก้าเก้าบวก หนึ่งแปดลงท้ายด้วยเลข เก้า เก้าบวกแปดลงท้ายเลขเจ็ดเจ็ดห้าลงท้ายเลขสองสองสี่ ลงท้ายเลขหกหกสี่ ลงท้ายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งก็ได้หนึ่งหนึ่งบวกห้า คงที่ลงท้ายเลขหกหกอุ้ยหนึ่งบวกห้า ได้หกหกบวกสามคงที่นะครับลงท้ายเลขเก้าอ่าสองสูตรที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่หัวคลิปว่าสองสูตรมันชนกันที่เลขเก้าอ่าสมาชิกบางท่านอาจอ้าวตัวเลขมันเหมือนกันนี่เนี่ยวิธีทำอันนี้สูตรที่หนึ่งนะอันนี้สูตรที่สอง เห็นไหมวิธีทำต่างกันนะ นะวิธีทำต่างกันแต่ชนกันที่เลขเก้าครับงวดนี้นี่ฮะดูวิธีทำนะครับสองสูตรวิธีทำไม่เหมือนกันนะครับอ่ะผมเทียบชนให้ อันนี้สูตรที่สองคำนวณไปเมื่อกี้นี้ก็ได้เลขเก้านะครับ งวดประจำวันที่ นะครับ สิบหก ทับสามทับหกแปดอ่ารอลุ้นกันอ่าทีนี้ผมเทียบให้ดูฮะสองสูตร สูตร A สูตร B อ่านี่ฮะ ผมย้อนให้ดูทั้งหมดหกงวดนะสองสูตรนี้ งวดแรกสูตรชนกันที่เลขเก้าอุ้ยที่เลขหก งวดแรกสูตรชนกันที่เลขหกงวดสองสูตรชนกันที่เลขเก้างวดสามสูตรชนกันที่เลขเจ็ดงวดที่สี่สูตรชนกันที่เลขศูนย์งวดที่ห้าสูตรชนกันที่เลขเจ็ดงวดที่ผ่านมาสูตรไม่ชนกัน อ่ะสูตรที่หนึ่งก็สี่สูตรที่สองได้เลขเก้าพอดอกแปดเก้าสี่อ่าเนี่ยมาเก้าสี่เลยอ่ะ แล้วก็งวดนี้กลับมาชนกันอีกฮะอ่าตัวชนมันจะมาหรือเปล่าเลขเก้า นะครับถ้าเก้ามาผมวางไว้ที่หลักสิบนะครับ มันไปชนสูตรอ่าหลักสิบเยอะเลยเลขเก้าอ่ะใครชอบเลขเก้าจัดไปใครไม่ชอบมองผ่านขอบคุณทุกทุกท่านที่ให้การติดตาม ขอบคุณครับ